สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ครับ เจ เอ็น ดี หาอยู่หากินเนาะครับ วันนี้มานอนหน้าครับพี่น้อง มานอนหน้ากับเด็กน้อย กางเต็นท์นอน เลยใส่เบ็ดทิมไว้ครับ ประมาณสิบหลังนี่แหละ เดี๋ยวเช้าแล้วสิพาไปยาม ว่ามันสิหมานบ่พี่น้อง ใส่เบ็ดไว้ไอ้ สระอยู่นานนะครับ แต่ว่ามันเป็นสระธรรมชาติ บ่แม่น บ่แม่นปลาเลี้ยงครับปลา ธรรมชาติเลย พาไปติดตามเบิ่งว่ามันจะมีนั่นบ่ครับกางเต็นท์น้อยบน <laughs> ครับผม พาไปติดตามเบิ่งว่ามันมีปลากินเบ็ดนำบ่ครับ พี่น้อง นี่แหละครับผม สระอยู่หน้าเองครับ โอ้เป็นไงเนาะคือเงียบๆแท้เนาะ เอ้ยเสียบเงียเขียดไว้สามหลังครับ เงียบอยู่หลังนั้นก็ได้ ถ้าเด็กหน่อยมานอนขอบสาครับผมนะ <laughs> อากาศเย็นๆ อากาศดีครับผม หลังนั้นก็ยังเขียดอยู่คือเก่า หลังนี้ว่าจั่งได อ้าวหลังนี้ ตีหลอนใจครับ อืมบ่พี่น้อง โอ้ตีหลอนตีเขียดหลอน บ่ถือ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังพุ่นกันครับ มีฟังพุ่นครับพูด ไปไปพุ่น นี่ครับบ่ได้ปล่อยปลาครับ เป็น ธรรมชาติเลย ไปเดี๋ยวไปยามฟังพุ่นกันครับพี่น้อง เที่ยวบ้านครับพี่น้อง เด็กหน่อยอยากนอนเต้นว่าซั่นว่า ยุคนี้มันยุคโควิดเนาะครับก็เลยบ่กล้า <laughs> พาไปนอนน้ำเขาน้ำพุ ก็เลยนี่แหละออกมานอนหน้านี่แหละมันแล้วซะ มีแต่โรคตะไคร้เนาะพี่น้องสมัยนี้ <laughs> ครับผม เป็นเบ็ดหลังนี้กัน โอ้สันแต่ฟังสันสันเลยพี่น้อง เอาเอา โอ้ บนป่าถือป่ะพี่น้อง มันถือบ่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ยังใกล้ๆนั่นโอ้แม่นอีหลีแม่นอีหลีแม่นอีหลี น้ำใสๆเห็นโตเลยพี่น้องนั่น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  เอา นั่นเห็นโตเลยเห็นโตเลยนั่นนั่น โอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ลงแปลวขึ้นมาครับแต่ฟังมันสั้น เอา โอ้ย ตม โอ้คือเป็นขี้ตมข้างใน โอ้ปลาคอ ตัวใหญ่เติบพี่น้อง เออ โอ้มีป่าอยู่ตอนนี้ ฮึบ มีแต่ปลาอ้อยนะครับบ้านผม ปลูกแต่อ้อย นี่ ปลาคอ โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ด้วยพี่น้อง ไปพยายามมึงฟังปุ่นอีกครับ เบิ้ง ช่วงสุดท้ายครับ โอ้ ช่วงนี้ผมมีปลากินแล้วพี่น้อง เฮียยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ เฮียยังอ่อนตอนคือเก่าอยู่ เป็นเปลี่ยน เฮียยังอยู่คือเก่าครับผม น้อง น้องเก่าน้องแก่ครับผม น้ำยังลึกเลย ไม่ได้เอาปลามาปล่อยจากเดียวมีแต่ปลาธรรมชาติ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง นาแรงก็พอได้อาศัย บ่อนี่แหละครับกิน น้ำมันก็แห้งเบิดก็เหลือแต่บ่ออยู่หน้านี่แหละครับพอได้ แล้วแรงแล้วง่าย <laughs> นี่แหละครับผมบรรยากาศบ้านนอก มายามบ้านปีใหม่ครับผมพาเด็กน้อยมา ที่ตะเวนกำลังขึ้น หรือเราก็ได้ ตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งผลงานทั้งๆนะครับ นี่นะครับพี่น้องสรุปยอดครับผม นี่ ได้ไปปนเสาตัวหนึ่งครับผม ก็ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่ง เป็นกำลังใจนะครับเด้อ ผู้ใดมัก บรรยากาศบ้านนอกบ้านๆ ธรรมชาติ นอนอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ผู้ใดมัก ความเงียบสงบหนีจาก ความวุ่นวายครับผมมานอนนา นี่ บรรยากาศดี บ้านโคกบ้านป่าจังซี่แหละครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ที่ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ